ปลาอินทรีเค็มทรงเครื่องกินสบายบ้านไม่เหม็นคนที่บ้านไม่บ่นครับผมแค่โรยข้าวก็อร่อยแค่โรยบนผัดผักก็อร่อยจะโรยบนอะไรก็อร่อยครับผมมีวิธีกินแนะนำมาด้วย อันนี้โรยกับข้าวเฉยๆนี่ข้าวต้มครับอันนี้น่าจะเป็นผัดผักแล้วก็โรย นี่ครับปลาอินทรีเค็มสองสูตร นี่แบบ หอมเจียวครับนี่ แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็หอย ลายอบกรอบ แล้วก็หอยลายสามรส ครัวแม่จิตมหาชัยนะครับผม มี ไลน์ ไอ ดี แล้วก็โทร ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สี่ หก ห้า สี่ เก้า โอ้โห ถึงนี่เลยครับผม โอ้ย คะน้าน้ำมันหอยไฟแดง เรียบร้อย เดี๋ยวข้าวต้มนะเพิ่มครับผมขอเป่ากันครับ แต่ลวกลิ้นแน่นอนครับผม แล้วก็นี่ครับอยากให้อร่อยไข่ดาวเยิ้มๆนี่ มาลงหน้าข้าวต้มเลยครับ ลองเทส คะน้าไฟแดงนะเพิ่มก่อน อืม แซ่บมาก มาลองแบบกระเทียมเจียวกันครับผม ปลาอินทรีนี่ เห็ดคะน้าปลาเค็มนี่สุดยอดนะครับเนี่ย อื่นผมจะลองแบบยังไม่มีอะไรเลยยังไม่ใส่ข้าว <laughs> เค็มๆหอมๆแล้วกลมกล่อมลงโตแล้วครับผม แซ่บดีเลยบ่มี บ่มีกลิ่นของความเค็มรุนแรงอะไรเลยครับผม ครับ ครับลงโตพอดีเป๊ะเลย อืมแซ่บมากเลยเขาข้าวต้มมากเลย อืมสุดยอดครับผม แต่ข้าวต้ม แซ่บเสยแซ่บมากครับผม แต่มันลวกลิ้นครับผม เหมือนข้าวต้มน้ำเซเว่นเลย ว่าแซนนี่เข้าไป เดี๋ยวจะลองอันนี้ครับ อืมอันนี้น่าจิราคาเด็ดอยู่นะครับนี่ จะมีอีกแบบหนึ่งบ่ได้เอามาเอาแบบ อบกรอบอันนี้น่าจะเป็นสามรสครับเดี๋ยวชิมธรรมดามันก่อน อืม หอยลายเน้นๆ ตามด้วยเขาด้วยครับผม อันนี้คือในปากกระป๋องเลย หวานหวานกรอบกรอบ ครบรส นะครับมาลองแบบ หอมแดงเจียว เมื่อกินมันสุกโชนี่ครับหอมแดงเจียวถึงแล้ว ที่ ที่เค็มทรงเครื่องครับ ครับ แซ่บมากเลยคิดได้ดีครับผม อืม ได้อยู่ครับผม แซ่บ แต่จะคลุกเยอะจะเค็มมาก มันนี่ขอผสมมากกว่าครับผม มัน จะแซ่บเพื่อนครับ ทำแบบกระเทียมเจียว อาจจะเป็น <coughs> ผมชอบสูตรกระเทียมเจียวหลายกว่าเลย หอมแดงโอ้ยกระเทียมเจียวครับผมกระเทียมเจียว นะครับด้วยก็ผัดผักทีก็จะเป็นแบบ คะน้าปลาเค็มไปเลยนะครับนี่ แซ่บมากเลยแหละที่นี่ คะน้าปลาเค็มแบบ ผัดแต่คะน้าไฟแดงมาละลาดเลย แล้วก็เอามาลงเยิ้มๆนะครับแล้วก็ต้มร้อนๆ นะครับผม สดกันเลย หอยลายสามรสลงไป กรอบแซ่บ อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผมสุดยอด สวัสดีครับผม พาแซ่บครับ ซิมแบบไก่เบิ่งแบบครบทุก รสชาติเลยสุดยอดเลยครับผมแต่ละอันแซ่บมากเลย แต่ที่เด็ดกับฝีมือน้าเพิ่มเลยนะครับ คะน้าไฟแดง แซ่บมาก ไม่อยากโอเคเราใส่ปลาเค็มลงไปครับ เข้ากันสุดๆเลย เมนูข้าวต้มจะขาดพวกผัดผักกับของเค็มๆครับผม เข้ากัน อมลอม หอยลายแบบที่นี่เน้นๆ สุดยอด ไข่ดาวข้าวต้ม สดร้อนๆอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม
เอา เอาอัน สับไข่ดาวพิเศษกับป้ากล่อง
โรยนิดๆกระเด็ด
ครับอีกกล่อง
ต้องโรยอีกครับผม สำหรับคนมักรสจัดๆ ดีโรยให้ดีกว่า สูตรหอมเจียว ให้เราเพิ่มมาชิมด้วยตัวนี้ เพิ่มมาลองหน่อยครับเนี่ย หอยลายครับ กับแก้ม แก้มชั้นดีเลย แซ่บมากนะเพิ่ม
อะไรหัวก็ทิ้งเลย
<laughs> หอยลายหัวก็ทิ้งเลยครับเพิ่มบอก แซ่บมากเลย อยู่มหาชัยนี่มหาชัยตลาดใหญ่สุดเลยบ่นะเพิ่ม
เชื้อโควิดมันด้วยเปล่า
<laughs>
หาชายโควิดด้วย
มหาชัยโควิดเยอะเพิ่มบอก ทุกวันนี้เยอะไปหมดแล้วครับผม แซ่บมากเลยข้าวต้มก็ คะน้าก็คือนี่ครับผมผัดคะน้ามากินก็คือนี่สุดยอดเลย แต่อย่าลืมปลาเค็มใส่น้ำ ไข่ดาวยังเข้ากันมากเลย
คือไปกู้อย่างเงี้ย ตัวสิกู้อย่าง แล้วตัวสิกู้
เดี๋ยวใครมักง่ายๆหุงข้าวร้อนๆขึ้นมาแล้วก็โรยกินเลย จบ นี่ผักยังเอามากลับแซ่บมากเลย ลงตัวเป๊ะ บีบักนาวกินกับพริกสดลงไปนี่เป็นยำเลยเลยครับ
ไม่รู้จะต้องคุยกับแกโทรมาถามแกต้องรู้หรือ
แซ่บมาก
จังหวะ ตั้งที่เราเขาบอกออก
ข้าวต้มมันต้องแบบ
รถมาสด้า
ออกจากร้านดึกๆมากินครับผม ร้านแบบ
ไอคอนเหรอ
ฟังเพลง
ก็คือ
ที่มันจะปิดบัดครับบอกตะวันแดงบอก
ฮะ
แซ่บมาก สุดยอดเลย
ได้ ไม่รู้ด้วยเอาเบอร์ประกันไว้หรือเปล่า
เพราะร้านข้าวต้ม ขาดพวกปลานี่บ่เลยครับมาหอยไปเลยแหละ ปลาอินทรีเค็ม สุดยอดอะไรอย่างมากมายมหาศาลครับไปนะครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับผม